นี่หลังที่สี่ครับอยู่กลางๆครับหลังนี้ เป็นปราสาท เฮ็ดเป็นห้องไว้อย่างน้อง บรรณาลัยครับเป็นห้องสมุดครับ ห้องสมุดห้องเก็บคัมภีร์ ทั้งหลายล่ะครับ นี่ครับบรรณาลัยเลยครับห้องนี้อยู่ในกลาง ปราสาทครับบรรณาลัย นี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ้ง มีบรรณาลัย แกะสลักอย่างงามนะครับพี่น้อง แล้วครับ สวยงามเลย เป็นห้องสมุดครับห้องสมุด ครับ สุ่มประตู แกะสลัก โบราณเลยเด้อครับพี่น้องนี่ ของโบราณเลยโอ้ สายแดง ครับนี่นะครับ ห้องสมุด อยู่กะอยู่ในปราสาทนะครับห้องสมุดดูนี่ สวยงามครับพี่น้องครับ ลงมาลงทางเดียวด้วยครับลงได้ทางเดียว ลงได้ทางเดียว ครับผม ส่งประตู ห้องสมุดครับสมัยก่อนก็มีห้องสมุดห้องเก็บคัมภีร์นี่แหละครับผม